ไปเที่ยวกับใครมา
ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละ
เพื่อนเหรอ
เออ
แล้วทำไมถึงไปบ่อยอ่ะ
เอาคนมันก็ต้องมีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายกันบ้างที่
อย่าคิดว่าไม่เห็นอะไปกับใครที่ไหนอ่ะ
อย่านะอย่ามาหาเรื่องนะมาหาเรื่องกันดิ
ไม่ได้หาเรื่อง
จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่กันแบบไม่ไว้ใจกันนะมันจะอยู่ได้ไง ก็เป็นซะอย่างนี้นี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ แต่เห็นหลายครั้งแล้ว
ไปฟังคำใครเขาพูดมาอีก
ทำไมอะว่าเรางี่เง่าเหรอทำไมต้องมาแบบนี้ด้วยอะ
นี่ ฟังกันบ้างได้ไหมเนี่ยฟังกันได้บ้างได้ไหม
ก็ฟังอยู่อะ
โอ้ย
เธอนั้นจะอยู่ในใจของฉันเสมอ ความรักที่มีให้เธอ ไม่เคยเลือนหายจากไป แม้เราจะอยู่แสนไกลจนในวันนี้ ไม่อาจจะใช้สายตามองเห็นว่าเธออยู่ที่ไหน แต่ในหัวใจ ฉันยังมองเห็น เธอ